เอากระสอบนั่นบ่ กระสอบนั่นบ่
ฮึบโอ้เรียบร้อยกำแน่นๆกำแน่นๆหัวหน้ากำแน่นๆผู้หนึ่งยืนหางไว้ เออ เออเอามันออกหน่อย งูหลามพี่น้อง รถเหยียบมันบ่ มันกินอะไรเนาะ บ่เริ่มเทิมเลยพี่น้อง งูหลามมันกินหยังดอกพี่น้องมันที่ขวมทางแล้วมันขวมอะไรพี่น้องกับผ้ากัน ผ้ากัน เออเออไม่เคาะมันก็มาพี่น้อง มาจับนะครับมาจับนะเจ้านาย เออ โอ้มันกินนี่ยังอ่ะนักโอนต้นโอนต้นเลยนะน่ะ เออไม่ไม่เคาะนี่พี่น้องไม่เคาะมันก็รวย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 มาเลยนั่น แสดงว่ากินอย่างมากได้น่ะเนาะ องปุ่งเลยพี่น้อง หันมาทางเบาบันเลยพี่น้อง เออนี่เทคนิคอีกแบบเดียวเนาะ เอาทางตะขอลากเลยลูกพี่ เออนี่มีทักกวดมันออกไปเลย มันบ่มีแห้งดอกมันไอ้มันกินหยังแหนนตึกๆเลยนั่นน่ะ ไงพี่น้องเออไงไงไปขวมไปอยู่ในป่าพุ่นน่ะ สิมาอยู่น้ำทางคนรถก็เหยียบพุ่นตัวเนาะ อ่า แว่นหมาซุ่มนี่ดิย่องเอาอีกบ่หมาหมาเอ้าเฮ้ย ระวังเด้อระวังเด้อมันแห้งเลย ไปแล้วพี่น้องถึงน้ำไปแล้ว งูหลามงูหลาม ผมเห็นแล้วผมไปจอดรถผมเลยถอยมาย่านมันมีคนเอามันออกนะ เอาให้เจ้านายเอาไปเบิ่งกันนะ อ่าไปไปเขาเบิ่ง
จอดรถขวางเลยกลัวรถมันเหยียบ
เออเหยียบแล้วผมก็เกือบเหยียบเด้
อะไรมันคิดงูมัน
อ้าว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 
พอมันยืดตัวมันใหญ่เลย
ไปไปไปเข้าป่า เจ้านายจับไปปล่อยปลาเลย เฮ้ยเขาเขาไปเทศบาลเนี่ย
มันนอนตื่นสาย มันนอนตื่นสายขี้เกียจปลุกมัน นี่จะไล่มันไปเทศบาลนี่แหละ
นี่เดี๋ยวเขาไปเทศบาลนี่พี่น้อง ซอยงูขวมทางเนาะพี่ซอยงูหลามขวมทางเนาะพี่น้องเนาะ อืม เออไปเอากระสอบมาใส่ก่อนเจ้านาย ซอย ซอยงูหลามใหญ่ออกจากถนนเนาะพี่น้องเนาะงูเหลือมงูหลามงูหลามงูหลาม มันกำลังติขวมทาง บ่าวบรรณ์แนมเห็นมันก็จอดมาพอดี หัวหน้าเพิ่น บักบังเฮ็บเป็นบ่ บังเฮ็บจับหัวมันเนาะ อ๋อ
ใหญ่เกิน
บ่มีคนกล้าไปมีแต่เขาสิไปปล่อยล่ะครับซุมื้อนี้
ไอ้โตโต้แล้วทำไมไม่เรียกทีมงานมาอุปกรณ์อ่ะ
โอ้เขาไอ
แค่รุ่มมันหน่อย
ครับ
ทำมันรุ่มเลยก้อนคอบาน
ต้องมีอาบวงกับบวง
เราก็ไม่ถือเขาทำ ว่ารถคันนี้แต่เขาไม่ใครเป็นคนเจอใครเป็นคนเจอ
เจอด้วยกันเลย
นี่น่ะ เห็นเขา
ไม่ถึง
ไม่ถึงหรอกเม็ด
สองเมตร สองเมตรกว่า
ครับสองเมตรก็กลัวอยู่ครับพี่น้อง
ไม่ง่ายมันกดข้อกันอยู่เลย
ครับ
กดข้อดึงหาง
<laughs>
เย็นดึงหาง
เอาดึงหางแล้ว เดี๋ยวเจ้านี้ล่ะ
เดี๋ยวผมจะล่อมันให้
มันกระโดดเหมือนกับหมานี่เลย
ไม่กระโดดยังจับหางเด้อ
กระโดดไม่ได้กระโดดไม่ได้
ล่อมันก่อนเถอะล่อมัน
เราจับหมาเลยโอ้เราจับคุยเลยมาจับหมาเลย
เย็นเย็นดีเลย
เออกดแน่น
กดให้อยู่นะอย่าให้มันตะวัดได้ เดี๋ยวให้หัวมันไปนู่นก่อน
ๆโอ้ เออ มันไปว่าเป็นหรอมันหนักท้องมัน
มันหนัก
กระเดา
<laughs> ภารกิจซอยงูเหลือม ไปปล่อยปลาเนาะพี่น้อง
เราลายแย่มันจับมาเลย
เออมาแล้วมาแล้วนั่นมาแล้วนั่น อิ่มได้โดนนี่ดอกงานนี่
เอาไปนิ่งกันเอาไปนิ่ง
<laughs>
กระสอบนั่นบอก
ฮึบโอ้เรียบร้อยกำแน่นๆกำแน่นๆหัวหน้ากำแน่นๆผู้หนึ่งยืนหางไว้ เออยืนหางไว้อ๋อใจเติบด้วยคนนี่อ่า
แน่นอนแน่นอนเอาถ่ายวิดีโอไว้
ยาวอยู่ยาวอยู่
อีกสักสองคันเนี่ยรถเหยียบแน่เดเจ้านี้มาเจอก่อนเจ้านึง
เหยียบครับ ผมมาเจอก่อนตะกันอื่นเรียบร้อย
เอาภารกิจจับ งูก็ จบโดยดีพี่น้องเอาไปปล่อยปลาเนาะพี่น้องเนาะกำลังอิ่ม
ใส่ยาหางเลย
อย่าว่าหลาย
ใส่หางเข้าไป
ครับเอาหางเขาก่อนโอ้ยเต็มกระสอบหม้อกอกเลยพุ่นนะอ่า ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำนีเนาะพี่น้องภารกิจซอยงูข้ามทางเนาะเอาไปปล่อยปลาเนาะเออเออ
เดี๋ยวเอาไปปล่อยก็ได้
ไปปล่อย
อ่าครับเอา
ก็ยิงเยอะได้รถกับปล่อยก่อนบอลถึงนะ
เอาไปปล่อยไป
บาด
เออ เออเอาไปปล่อยปลาเขาเนี่ย
เอา
เออ ครับ เจ้าหน้าที่เอาไปปล่อยปลาแล้วครับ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 คลิปนี้ฝากไว้สำนีเด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบรรณ์แน่ ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ